ก็มีเหตุมีเรื่องนะมีมีเหตุมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมกะสิมาขอเบาในในไลสดนี้เบาแล้ว่ะจบนะครับแล้วก็มืออื่นช่วงภาคกลางวันนี่ผมสิเดินทางไปเป็นเวียาก่อนเสวนหาเรื่องการยกระดับอาการอนุรักษ์หมอลำและยกระดับสู่สาหกรณนะครับกะที่จริงแล้วก็อยากให้พี่น้องทุกๆคนที่เขามาบึงคลิปเนี่ย การุนาซอยกดแชร์ให้ใหผมเด้อครับนะเมื่อเนี้ก็มีผู้หลักผู้ยยใหญ่ในวงการการเมืองเป็นกระทษถามข่าวนะโทษสอบถามเรื่องต้นสายปลายเหตุในในเหตุหรือในข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งวงการนักลองนักล่ำวงการเพลงกัน ถามข่าวเขา้เขามาหลายก็ต้องขอกราบขอพุณนทุกๆท่านในควมห่วงใยนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงส่งขอความให้กำลังใจนะครับตามโพสของผม,มขึ้นเมื่อคืนเนี่ยผมแสดงอยู่โลตัสมินบุรีครับซึ่งจะเป็นงานที่จัดโดยผ้าประแดงโปรโมชั่นนะครับด้วยวิธีของมะลำ่ำเฮ้าเนาะก็ไปแสดงได้ทุกที ที่มีเจ้าภาพจ้างนะครับเข้าบริษัทไปเองด้วครับมีเจ้าภาพจ้างเข้ากับจังได้ไปครับเจ้าภาพหรือผู้จัดจะต้องเป็นผู้ดำเนินการขออนุญาตและทุกอย่างอันนั้นคือเป็นหน้าที่ของเพิ่นและก็เตรียมสถานที่ไว้ให้แสดงนะครับซึ่งเท่ากับทำตามสแสดงทำการสแสดงตามกำหนดเวลาซึ่งในเขตกรุงเทพปริมณฑลเท่ากับหูกันอยู่แล้วว่า แสดงได้ประมาณเทียงขึ้นเอียงประมาณนี้ฮะเขาก็แสดงเร็วกว่าปกตินะครับกระสีเริ่มประมาณโมงแรงทุ่มหนึ่งตรงเวลานะครับแล้วก็ลดเสียงนะครับตามข้อเหมาะสมเขาก็ลดอยู่แล้วแต่ว่าโดยคยวามวมาเครื่องเสียงมันเป็นสกิลมันมันมันใหญ่เนาะมันเป็นเครื่องเสียงแบบใหญ่กรงน้ย่ำลดลดจนจนบ่มว่าสีลดจังไดครับ ถ้าถามว่าหมอลำัห่วงกระเข้ากรุงเทพบ่บ่ครับผมเกิดเป็นหมอลำมานี่เกือบ30ปีแล้วผมกับน้องเบ้นไล่ให้ไอ้แช่ให้อายในเด้อครับอายมีเรื่องที่สิบแบบเรื่องสําคัญที่สิเบาอยู่นะครับหมอลำบ่มผมเป็นผื่งเขามาเนี่ยครับผมอยู่ในวงการมานี่เกือบ30ปีเกิดมาเป็นหมอลำกระดิเข้ากรุงเทพหลวงมนกับสมัยก่อนกับเขาใจอยู่ว่าสังคมมันมันมันเติบโตขึ้นมันอ่ามันเจริญขึ้นเนาะแต่ว่า หมอลำเข้ากับเป็นโค้งสั่งเป็นส่วนในสังคมเช่นเดียวกันอันนี้ผมโพสเนี่ยคือมีสอสอทันหนึ่งนะครับเพิ่นผมมองมาเพิ่นแก้ปัญหาวัตถุจุดเพราะเพิ่นโพตแขวนเอาเพจผมขึ้นไปแขวนนะครับขึ้นไปแขแวนเราใส่แฮตแท็กเข้ามาแบนหมอลลัที่ใส่เสียงรบกวนประมาณมาลักษณะนี้แหะครับแบรนมอลลัที่ใส่เสียงเกินเกินลิมิตนะ แล้วก็ทาการ,สรแสดงเกินเวลานะครับป่นใส่แฮปแผเพแบบนั้นแล้วเพิ่นกับแผนเหตุผมผมก็เลยส่งผอว่าไปในคอมเมนต์เพิ่อมามแก้ปัญหาบ่าถือด้วทันทันคือถ้าสมติทันแช่โพดแผนขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะเป็นช่องทางให้ประชาชนเขามาเถียงกันอันนี้ปัญหามันโจกซึ่งซึ่งอันเนี้ยคนก็นสิทธิ์พุงเป่ามาก่าหมอลำโบห้กฎหมายหมอลำลเมิดสิทธิ์ หมอลำบอกเขาหลบสังคมซึ่งโดยหมอลำเนี่ยเข้าเนี่ยเข้าอ่ะทํำตามคําสั่งผี่เพิ่นจ้างมาเนาะเพิ่นเพิ่นได้รับอนุญาตมากแบบใดเพิ่นกับคงสิสั่งการเข้ามาแบบกันนะครับเข้ากระบุงหูหยี่หนูยี่นอดอกนะฮะกระทําการแสดงไปเพิ่นบอกให้ลดเสียงกับลดลงนะครับกระทําการแสดงจบกับผมี่เอยียงครับกระจบด้วยดียุติว่ากัเห็นโพดหนังผมก็เลย เขาไปคอมเมนต์ว่าโอ้ยทันบออยากให้ทันโพดแบบนี้มันมันบอมเนการแก้ปัญหาที่ถูกโจททันควรสิลนงมากมาบึ่งพวกเขา้าไว้เอะมันต้นสายปลายเหตุมาจังไดซึ่งเข้ากับกับบอมเนวาเข้าอยากอ่ถาถามมาเข้ากับบรรนอกบรรณนาเนาะถึงรู้เรื่องกฎหมายบอเนี่ยเขาบรูหรอกนะครับผมก็เลยว่าสรุปสันส้นๆที่สุดนะครับที่ผมตีอาก,กาศเย็ยนเลยก็คือ มอลลัมนี่มันจำเป็นที่ต้องแสดงในเขตบไก่ชุมชนเพราะเป็นอาชีพไายวันและต้องต้องต้องพึ่งคนดูจำนวนมากต่างจากคอนเสร์ตใหญ่ที่เป็นศิลปินระดับประเทศเพื่อนี่ไล่ด่สูงทำการแสดงปีหนึ่งพอจัดถังเพื่นกระามากมีทุนมาหลอเหลี่ยงโ้องส่างหรือระบบต่างๆของเพื่อนใดป,ปัจจุบันคือการ หลงเลี่ยนทา้งเสียงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการขออนุญาตผู้จัดงานบอมเมนฟุ้งมอลำัมนะครับสิ่งที่มอลำัมต้องจัดการคือ,อต้องจัดการคือความเข้าใจพื้นที่ประกอบวัชิและกะกาการตังชัดเจนจากหลักแหล่งสังคมมอลำัมไปแสดงอยู่ไกลชุมชนกาดล,ลำบากอีกครับเพราะว่าเข้ากับเปเก็บัตรลอยสองเนาะที่เพิ่นจ้างไปนะครับ ขันไปเข่าไปในปลาในดงเขาก็ไ่ได้ดังพ่อหรือมีศักยภาพพ่อที่ค้นสิบมลเข้าไปศิลปินที่เนนีคอนเสิร์ตเพื่อนกับหวงตัวเองจัดแต่คอนเสิร์ตใหญ่ยยๆแบบโดนๆคือจัดแต่เขามันมีลูกน้องและมันเป็นพิธีของลางเนี่ของชาวบ้านที่ดีซึ่งเขาต้องมีงานทุกมือเพื่อที่สิรลเรรลี้ยงปกติเราก็บยุ่งงานบุญยุตังจังหวัดกูหละ่ะครับแต่า่รผมุทธเามรุงเทพป,ประมาณปีละยี่สิบห้าคิวกับห้คิวเื็นเพื่อยางหน่อย พี่น้องอีสานมาเนีา่าพี่น้องต่างจังหวัดนี่กระถินผาปา่าเพิ่นได้เห็นผลงานแล้วเิ่นสิจ้างไปแล้วผมก็ขึ้นแบบขันบ่ามาเลยมั่ก็สีบ่ดียังเสียครับก็ได้อยู่ในอาจสิบ่ได้อยู่ในสายตาหรือพี่น้องคนอยู่ในเมืองอาชสิบ่ได้เห็นพราว่งงานปกติงานผมก็เต็มเดือนอยู่แล้วในในตางจังหวัดนะครับขันสิบ,บ่ามากอุงเทฯเลยกรได คนเบืองมอลมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ส,เเส,กสเิเป็นชาวบ้านเป็นบ่ครับส่วนใหญ่ก็สิเป็นชาวบ้านเป็นช้นชั้นกลางและวก็กลุ่มของแรงงานถ้าไปแสดงในปา่าในชุมชนคนเดินทางลำบากคนก็บ่ไป,ไปนะครับผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพเป็นก็ะเลยต้องหาสถานที่ที่ที่คนเบิงเดินทางสะดวกนะครับ มอล้ัก็ยังเป็นอาชีพสุจริตรลักษามูลค่าอยู่อีกปัจจัยหนึ่งกัมีประโยชน์กับสังคมชุมชนเช่นเดียวกันบ่อหน่อยกระายนอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังเหตุสาธนารณาุศลเขาก็ยังทําบุญนะครับและที่สําคัญแล้วมอล้่นี่นมันกับจังวงผมนี่ผมก็รักษาความสวยงามทั้งด้านวัฒนธรรมไว้อยู่ นะครับกบบรบวนการนี้แค่การลองเพ่งนะครับการฟอน์การล้ำการยันเนี่ยผมกัยังใส่ใจและกัยังคงไว้ซึ่งความดีงามทางด้านวัฒนธรรมที่พ่อแม่เป็นแต่ทายทอดไปปัจจุบันนี้คือการลองเลี้ยงเลื่องเสียงการขออนุญาตนพนธนทีนะซึ่งการลองการขออนุญาตต่างๆเนี่ยผู้จัดงานเป็นสิบเป็นคนขออนุญาตซึ่งก็ได้รับอนุญาตจาก ผู้มีอำนาจนะครับนั่นก็คือฝ่ายปกครองในแต่ละเขตแต่ละทองถิ้งทองที่ต่างๆนะครับพอคนหลงเลี้ยนเรื่องเสียงดังเนี่ยเขาก็บอกว่ามอลำนี่เขาเข้าใจกฎหมายนะครับทรงผลให,หมอลำ่นี่ถือมัองติู้ละเมิดทั้งที่เหตุตามตามใบอนุญ,ญาตตามคําสั่งของผู้จัดจ้างนะครับเพิ่งเก่าใบอนุญาตไม่ให้เบิ่งนะครับเขาก็ได้เห็นใบอนุญ,ญาตนั้นสิ่งที่หมอลำั่ อยากได้จากสังคมและผู้มีอำนาจนี่ก็คืออยากให้มองเห็น,นคุณค่าของอาชีพนี้อีหลีนะครับอยากให้มีกติกากลางเรื่องเวล่าเรื่องการแสดงเรื่องการใส่เสียงนะครับแลวก็ให้คนในสังคมนี่เข้าใจนะครับคือท่านท่านอยากแก้ปัญหาอีหลีท่านลุ้งหน้าหนางามเลยครับ ล้วก็มาเบิงมาบริบทเนี่ยความจําเป็นตอนนี้มันคืคอเข้าใจแล้วว่าชุมชนมันก็มีหลากหลายอาชีพในการทํางานต่างๆเนาะก็มี่ทั้งหมอทั้งพูดแต่ว่าชุมชนชุมชนหนึ่งมันสิมีตาอาชีพเดียวมันก็เป็นอปป่อยไปบ่ได้มันต้องมีโครงสร้างมันกระจังสิตเติบโตได้เท่ากับมีความสําคัญกับชุมชนคือกันเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนคือกันนะครับ ก็ต้องถึงขั้นเป็นซอฟต์าวร์ได้ครับแต่ต้องการให้รัฐละก็สังคมแบบลองไม่แก้ปัญหาให้เบิ่งเนี่ยก็ะจาเป็นะระเบียบอดขอบังคับนะครับที่ทุกวุทุกคนหรืออีเวนต์ต่างๆในี่ใส่บทใส่ระเบียบให้ทุกองค์กรที่มีกิจการลักษณะนี้ครับเป็นอีเวนต์เป็นการแสดงกางแจ้งหรือวงหมอล่ำหรือผู้จัดก,กางหรือผู้ เขาเรียกว่าผู้จัดผู้จ้างผู้แสดงแล้วก็เจ้าภาพร่วมถึงผู้มีอำนาจในการเส้นอนุญาตมาหาทาั้งออกรวมกันบอมเมมมาสิปอยเฮาิ่มสิบอกว่าจัดไม่ได้เลยห้ามมีหมอลำ มันเป็นไปได้ครับเพียงแค่ผมกับโบด้โตแยงหรือผมกับโบด้นี่เงินไขต่อรองผมกับโบเดตเป็นคนมีอำนาจนองผมกับเป็นคนมอีอาชีพทํามาหากินเพียงแค่ว่าอยากดำารงชีพยอยากให้อาชีพมันสามารถไปได้ไปได้แบบแบบบาลานกับสังคมเนี่แหละครับเพียงแค่ว่าถ้าสมมติว่าอยากมาพัฒนาหรือเรต้องเป็นถึงขั้นสอบเข้าเวอร์หรือเป็นองียงก็ได้ครับเป็นแบบวิถีเข้านี่แหละแต่ว่าอยากให ผู้มีอำนาจนได้เข้าใจมองได้ที่มันอนุญาตบ่ไดดก็คือบ่ต้องอนุญาตไปเลยมุมผมกรสิบ่อใดไปเรียญเป็นบ่ลาครับผู้จัดเขากระสิบ่อใดจัดงานตรงไหนที่มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปเลยแต่ว่าตรงไหนมันได้เนี่ยก็คือก็ต้องให้สังคมเนี่ยยอมรับว่าเอออันนี้มันเป็นพื้นที่ของบอลัมเป็นพื้นที่ของจัดงานจัดอีเวนต์ได้มองไหนมันบ่ไดดทันกระั่งการไปเลยครับบ่อยางให้ทันไม่แอคชั่นไม่โซ่เชียวล้วก็ให้คนมาเถียงกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมมองในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในกรณีงานของผมเมือ่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านก็เป็นผู้มีบทบาทท่านลูกกฎหมายอันนี้ผมรู่ครับผมแบบบ่ลลูกกฎหมายดอกผมบ่ลูกกฎหมายผมเป็นชาวบ้านท่านลูกกฎหมายนะครับแต่ว่าลัฐธศาสต์นี่ครับกฎหมายบางเทือกับชีวิตจริงกับการใส่ชีวิตจริงกับนี่ครับท่านล่อง บำเมินด้วยความเป็นจริงด้วยความมีคุณธรรมไปพร้อมนะครับเขาเสียกฎหมายมากเสียทีเดียวมันก็เป็นไปว่าได้ลองมาลองมากันกองมาตกตะกอนกันเบิ้งทุกๆฝ่าฟที่นี้ส่วนเดียวของเขันขันขึ้นไปอยากมาพัฒนาหมอลำมารักษาวัฒนธรรมเนี่ยมากมาคุยกันเพื่อหาทางออกบมเพนญบาสิตัดขาดพวกเข้าไปเลยมองขามมาฉีบพ,พวกเข้าบังเื่อก็ได้ใส่งานพวกเขาอยูุดิครับ งานลาดงานหลวงงานราชการที่เป็นมาขอผมไปเป็นวิทยากรไปเป็นเอียงเสียครับพอหมอล่ำไปซอยไปสังสีสันพวกผมก็ยิ้งดีไปบางงานกับบริเลีย่ยงคาโตคาแห้งเพราะว่าเข้ากับิดว่าไปซอยเพลินนะครับผมผมืผมก็คิดว่ามีประโยชน์ในสังคมบ่หน่อยกระจายอยู่ันแลวอยกใหนนะ้แบบมาคุยกันนะครับมาคุยกันหรือลงมาบึงมูผมแนะ่ ว่ามันเป็นจังไหนอันใดที่มันบอดใดกับบอกอันใดที่มันใดกับแอคชั่นมาให้ทุกคนยอมรับผมขอแค่นั้นนะฮะเราเรื่องพันไปมื่อคืนเนี่ยผมกะคิดว่าอามผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเพื่อนสิเข้าใจเนาะเพราะแต่ละวงกับเขาบังเทพคือกันหลายๆวงประมาณเจ็ดแปดวงที่มีโอกาสเข้ามารุงเทพบางวงกับบ่คอยได้มานะครับกะสิมีแค่พ่จักวงดอกเดมากรุงเทพผมเลยคิดว่าสิได้ปรึกษาเพิ่นเพ่นเป็นหลักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพอเป็นแม่ให ก็ไป็นปัจจเห็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวงการหมอลำเป็นกับนีวงหมอลำคือกันนี่ล่ะแล้วก็เป็นวงหมอลำระดับประเทศเป็นกับโถดในลักษณะที่แบบว่าในสถานการณ์นี่เนาะผมก็เสียกำลังใจอยู่ผมก็เสียกำลังใจอยู่ผมกับบขืนวาแบบผมผมวาเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เฮ้าเมนบครับเพิ่นควรนสิเสดเป็นรักเป็นขวัญกำลังใจเป็นทีเพิงให้กับเฮ้าได้ได้ปรึกษา นะครับโดยกรณีใดก็ตามแต่ละเพื่อนกับโพดวัฒนาใด,ดเห็นกรตกายภาพกันเปิดแห้งหลายเด้อเห็นบอ่อเพื่อนสร้างปิดสนามหลายแล้วไปธนาไปที่หลังสิเลนไซร์บานเองที่ก็แหงหายากเพื่นวางสีไหมครับถ้าถามมาแต่ละวงมากเมื่อกับพ่อปั่นกันด้ยครับมันเป็นไปเพราะใดว่าคือมันแสดงกลางแจ้งทั้งหมดก็มีแค่ลอมสังกะสีไหมครับเปิดเครื่องเสียงนี่มันเป็นไปเพราะใดว่าสิเปลียหลอดออกไป มันออกไปครับออกไปเหมือนเอาหลักการใดมาอ้างนี่มันก็ออกไปทางนอกครับผมเอาหลักการใดมาอ่างนี่มันกลับออกไปทางนอกขนาดหน่อยขนาดใหญ่แม้กระทั่งอีเวนต์ดนตีเอยียงต่างๆในเสียงออกทางนอกเหมือนูกว้งโดนลองเลี้ยนเหมือนทูกวงโดนลองเลี้ยนเหมือน,อนม,อมันอยู่ที่ว่าว้งใดอะสี่เจอแจ็คพอ์ตเท่านั้นแต่ผมเนี่ยเจอแจ็คพอ์ตไม่ขึ้นขึ้นผีพานแมน่ อาผู้เป็นพ่อเป็นแม่กับพี่สิเป็นทีเพิงให้กเฮ้าผมกับบกคุณตาท่านสิยแบบแอคชันหรือโทษออกมาแบบนั้นนะครับผมกับคืนต่ออยู่เลยคืนต่อเพราะว่าเขาก็เป็นเด็กหน่อยเนาะเขาก็เป็นหอยร้อยตามขาดแต่ฟังผู้ใหญ่ถลกผู้ใหญ่หรอผมกับะลกทุกคนพ่อแม่ผู้บอาจารผู้เป็นยศวงแม่ก่อนเนี่ยผมนับถือผมกับะลกนี่อย่างก็คือบอกผมได้เลยนะครับเป็นบ่อซอยผมกับเอาให้คั้ปรึกษาผมหลังบานก็ได้ แต่เพื่อนมาโพดแนวนี้ผมกับเสียกำลังใจครับผมยอมหลับเลยว่าผมเสียกำลังใจผมกับผมขึ้นมาผู้เป็นพ่อแม่ผู้บาอาจย์เพื่อนสิ์โพดลักษณะนี้ออกมาแต่กะบผเป็นยังเพื่อนเพื่อนเป็นผู้ใหญ่เพื่อนอาสิบ่อพินะครับแต่ว่าผมผมยั่งยืนันอยู่ตรงนี้ว่าผมกับเป็นตัวน้อยคนหนึ่งครับแล้วผมกับเป็นหอยร้อยตามขาดผู้ใหญ่ว่าจังใหญ่ ตวาน้ำดิครับผมกับผเคยปิ่มเขียวใส่ไผ่ผมกับ่มเคยแข่งก็เคยประชันไผ่ผมอยู่แบบท่อมโตแล้วก็นอกนอมต่อพอแม่ผู้บายจารทุกทุกทางแฟนกับแฟนพิงผมก็รบทุก,ท,ก,ท,กทุกคนครับแล้วการที่ผมมักเคลื่อนไหว <c oughs> การที่ผมมัเคลื่อนไหวกับเห็นโปรดทีทัทนสอสอแล้วมีแคมปชันลักษณะนั้นแล้วแบบแข่เงเพลเท่านะ่ะผมบริด้มาต่อตันเพลิน แต่ผมไม่อยากให้เพื่อนเหตุแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นช่องทางให้คพนมาเถียงกันผมอยากให้เพื่อนมาหาทางออกอย่างจริงจังนะครับผมอยากให้เพื่อนมาหาทางออก่อเพราะว่าเข้ากับเป็นส่วนหนึ่งในสังคมอยู่ผม่มผมผมเข้าใจว่าท่านลูกกดหมายท่านเอากฎหมายมาทั้งหมดแต่ว่ากฎหมายก็ต้องคุมครอพวกเข้าคือขันเียงสิไหมครับแล้วก็ประเมินตามวามเป็นจริงว่าออามันเป็นไปได้ หน่อยได้หลายซําได้เพราะว่าผมมองอยู่เดียวนี้เพื่อนอาจสิเขาบ็าถึงวิธีของมอร์ามิจิีเพื่อนคิดว่าเขาดังเขามีซื้อเสียง,งเขาเขาอยู่ไดแบบจังไดกระไดยยงั้นสิไหมครับอันที่จริงเราเขาบอ,าอยู่บ่ไดเลยครับเขาปกป้องตนเองจัดการตนยองแทบสิบไปอร,รับซ็การซอยเหลือรือเอียงได้ล่เป็นเอียงมากนะครับก็อ,อยากให้เพื่อนลุ่มหนามองถึงอ่หลีนะครับยินผมก็เย็นหลาย โปรเจกต์ยู่ดอกที่ทั้งภาคลัดเนอกมาอยากยกระดับขอลำอยากนำยายี่ยจำมื้อเองผมก็ต้องไปศสวนาเรืองอ,อนุรักษ์หมอลำและยกระดับสู่สากลเนี่ยแค่ค่ำเนี่ยก็ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับเอาแค่ให้มันมีวิถีที่อยู่ได้ในสังคมไทยแบบแบบบบลานเนี่ยครับผมกับพอยากให้มองว่ามุมผมมีสังคมเดือดร้อเนเหตุผู้ใดยังสิไหมครับแต่บางสิ่งบางอย่างห้องหลุดเท่าก็าถึงการนังสิ กะเอาชี้มาสี่แห่งขาดขาดไปเลยมาสี่แห้ชัดเจนไปเลย่อยสิไหมครับผมคิดว่ามันสิเป็นการแก้ทางออกที่ดีและผมขอฝากนะับผู้หลักผู้ใหญ่มื่อนี้เพิ่งกระทูมากหลายดอกทั้งสายการเมืองทั้งระดับอดีตรัฐมนตงีตเพิ่งกระทูมากกรทมาสอบถามมาต้นสายปลายเหตุมันเปินอย่างไรครับเพิ่งจะห้กำลังใจเพิ่งะเข้าใจผมกันเลยบาง คือผมสามารถเป่าได้ด้ครับท่านคือผมกับประเด็นโตแยงประเด็นมีเงื่อนไขกับสังคมผมกับแล้วผมกับผมกับพ้อมมี่สิปฏิบัติตามเพียงแต่ว่าผู้ใดอยากเป็นฮีโร่อยากได้คะแนนเสียงเนี่ยเอาลองมาด้วยครับมามาหาลงมาเบิ่งว่าแล้วก็้องเฮ็ดเป็นโมเดลึมาเบิ่งว่าหมอลำั่เนี่ยมันต้องเป็นแบบใดกันชัดงานในต่อไปเฮ็ดเป็นโมเดลแบบ แอคชั่นน้อยๆไปก่อนนะครับแอคชั่นน้อยๆไปก่อนเฮ็ดน,น้อยๆไปก่อนขันมันสําเร็จค่อยขยายผลต่อไปนะครับหมอลำกับสิยูได้หมอลำนี่ครับพอมันหน้อยนะครับคนณหลายชีพอีเวนต์ศิลปินนักร้องนักล่ำนักแสดงมันก็บพอมันแค่หมอลำเนาะไอชีพนี่มันก็บพนกับพอมันจำนวนน้อยคือกันก็นเป็นล้านๆคือกันเป็นล้านๆชีวิตคือกันลองมา หาวิธีหาแนวทางครับหากท่านอยากแก้ปัญหาให่นะครับแล้วก็ล่องเฮ็ดเป็นโมเดลในน้อยเป็นแนวทางเบิงว่ามันสิเจอปัญหาอุปสรรคแบบใดนนะครับขันมันสำเร็จก็ขยายผลมันสิเป็นประโยชน์เป็นวงกว้างครับผมก็อยากฝากแค่งี้ครับผมบ่มีอย่างเลยแล้วก็มือหนี้ม้กำลังใจใจกรลอยอยู่ อา,อาลัานญาปฏิเทศด้ครับแสดงว่าอัลญันญาปฏิเสธเลาต้อ้ยื่นไปมื่นไปอำเภอคู่เมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมขอกำลังใจรูปท่านด้วยครับอันนี้ผม่ได้มากผมย้ำอีกเทืนอด้วยครับผมคารม นับถือท,ทุกทุกท่านบอเรมาต่อตานบอเรมาเป็นเหืือนไข่แต่ผมคิดว่าหากผู้ใดเขาไม,าม,ามา่บึงไม่แง่ไม่แก้ปัญหาให้ดท่านสิเป็นอีโร่านสิเป็นผู้ที่มีความสำคัญกับการแก้ปัญหาสังคมนะครับขอบคุณหลายๆครับอันนี้ผมบอเรอันนี้ผมเบา่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับผมเดอรับ ผมบริเ็นฝักไฟไฟใดเรื่องการเมืองนี่ผมโมยุงอยู่แล้วเรื่องอีกยังนี่ผมโมยุงอยู่แล้วนะครับผมผมก็ยูตามยิถีของผมนะฮะยูแบบนอบนอบ้อมยูแบบทอมตนยูไปตามข้างของตัวเองนะครับนี่แหละครับประมาณนี้ในสิ่งที่ผม ผมสิู่เปากับพี่น้องทุกๆุกท่านนะครับผมกับบอดบอดี้ว่าก็าคือกับคือที่พานมากกับคือสิสีฟังกับสีบโคบะเนาะนะครับนี่แค่นี้ครับผมมาเีครับ